เมนูนี่ทำในบ้านไม่ได้เหม็นคักคัก แกรู้ไหมว่าวันนี้ฉันจะทำเมนูอะไรให้แกดู เดี๋ยวตามมาชมกันเลยเด้อค่ะเด้อ แกงไตปลาสูตรคนต่างแดน ง่ายๆแต่แซ่บเด้อ ส่วนผสมก็จะมีพริกแกงไตปลาเด้อพี่น้องจ้า แล้วก็จะมีไตปลาที่เป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ ผงคนอร์สักก้อนหนึ่ง มะขามเปียก แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ ใช้เนื้อปลากระป๋องแทนปลาทู มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีหน่อไม้ต้ม ใบมะกรูด ช่วงรอน้ำเดือดก็เตรียมของไปค่ะ คนทำกับข้าวเป็นเนาะ จีใช้หม้อ จีใช้กระทะ จีใช้เตาถ่าน ทำได้หมดเลยวันนี้ฉันจีเล่นกระทะเด้อ กระทะอันนี้สวีเดนไม่มีขายเด้อค่ะเด้อ ลูกชายฉันส่งมาให้จากเมืองไทย นี่ต้มให้น้ำเดือดบุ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 ดแบบนี้เลย ใส่พริกแกงไตปลาลงไป อยากได้แบบเผ็ดๆ ต่อไปน้ำเดือดบุดบุดแบบนี้ก็ใช้ตะแกรงนะคะ รองไตปลาแบบนี้ เพราะว่าไตปลาเนี่ยมันอาจจะมีก้าง หรือว่าอาจจะมีส่วนผสมอย่างอื่นที่เป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนาะ ใช้ตะแกรงกรองแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ใบมะกรูดโรยลงไปด้วยนะคะ เราใส่พริกแกงลงไปแล้ว แล้วก็น้ำเดือดบุดๆแบบเนี้ย ไตปลาจะไม่มีคาวเลยค่ะ กลัวไปกลัวมาแบบนี้ให้เขาละลายสักนิดก่อน ไตปลาเนี่ยมันเค็มมากเลยเด้อค่ะ ป้า kwang ใช้เกือบหนึ่งกระปุก แล้วก็ใส่คนอลงไปครึ่งก้อน ใส่น้ำตาลปี๊บเพื่อตัดรสเค็ม ใส่มะขามเปียกนิดหน่อยเพื่อจะได้กลมกลม แบบนี้เลยค่ะ รอให้เขาเดือดบุดบุดบุด เติมสักนิดก็ผงชูรสจ้า ขาดไม่ได้เลยตรงนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ มะเขือนี่ก็แช่น้ำเกลือเอาไว้เขาจะไม่ค่อยดำเนาะค่ะเนาะ โอ้โห น้ำเดือดแรงมากเลย แบบนี้แหละ สุดยอด ใส่ถั่วฟักยาวลงไป แล้วก็ใส่หน่อไม้ต้ม หั่นเป็นท่อนๆพอดีคำ ใส่หน่อไม้หลายหลาย ฉันชอบกินใส่หน่อไม้เยอะๆนะ แกงไตปลาน่ะพี่น้อง ชอบกินมาก กินแต่ขนมจีนเนาะค่ะเนาะ คนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสุก ช่วงน้ำเดือดนี่ก็แอบมองลุงทอมมี่แม่ขยันแท้ๆ นี่เดือดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่เนื้อปลาลงไป ป้า kwang นี่ใช้ปลากระป๋องใช่ไหม เป็นปลากระป๋องที่บดแล้วครึ่งนึง แล้วก็เป็นตอนๆอีกครึ่งนึง ใช้สองกระป๋องน้อยๆของสวีเดนค่ะ ปลากระป๋องสวีเดนนี่จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะคะ ป้า kwang ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก คนให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วเรามาลองชิมรสกันเลยค่ะ ถ้ามันไม่นัวหรือว่ามันยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ก็เติมไตปลาลงไปเพิ่มได้ แต่ขอให้น้ำเดือดปุดๆเลยนะคะ แต่ป้า kwang คิดว่ารสชาตินี่ของป้า kwang นี่สุดยอด ดูหน้าก็รู้พี่น้อง แซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อแกเอ่ย กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าราดขนมจีน มาจ้า